นี่หนังสือภาพทั่วไปก็คือให้ความรู้ ให้ความรู้เต็มๆ แต่ให้ข้อคิดไหม ไม่มีข้อคิด อันนี้ทั้งความรู้และข้อคิดนี่ครับ ความต่างของหนังสือภาพกับหนังสือนิทานภาพอาจารย์ เรื่องนี้นะครับมีอีกหลายมุมมองที่ผมถือว่าน่าจะเอามาเล่นกับเด็กๆได้มาใช้กับเด็กๆได้นะครับ อย่างเช่นถ้าอาจารย์สอนเด็กโต อาจารย์มัธยมยังมาอยู่ไหมครับ กลับดีกว่า มาอยู่ไหมครับ อาจารย์ม.ปลายอยู่ไหมฮะ ฮะม.ต้นม.ต้นแล้วอาจารย์ป้าอีกท่านหนึ่งที่สอนม.ต้นกลับไปเหรอครับ กลับไปสอนเด็กทำใบงานดีกว่า พิมพ์ไว้เยอะ อาจารย์ถ้าเราจะสอนอาจารย์มัธยมนะกับประถมนะครับ ประถมถ้าจะไปสอนเด็กๆแต่งนิทานนะครับ อาจารย์ต้องอธิบายคำว่านิทานให้เด็กฟังด้วย ง่ายๆนิดหนึ่ง นิทานคืออะไรอาจารย์ เงียบสนิท เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเลยละค่ะ นิทานคืออะไรครับ
คือเรื่องแต่งขึ้นมา
เรื่องที่แต่งขึ้นมา
แต
เรื่องแบบไหน่ที่แต่งขึ้นมา
เรื่อง ที่แต่งขึ้นมาเพื่อสอดแทรกคุณธรรม
นะครับ ก็เยอะดีเหมือนกันนะผมจะพูดกระชับกระชับอาจารย์ นิทานคือเรื่องที่แต่งขึ้นมาแล้วเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องไม่ธรรมดา ชัดไหมครับ ง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาปุ๊บไม่สนุก เหตุการณ์ปกติไม่สนุก อาจารย์มาดูนะครับ เรื่องนี้มีความเป็นนิทานตรงไหน เอาแค่หลักการแต่งนิทานเข้ามาจับก็ได้แล้วนะครับ ไข่ฟองหนึ่งกลิ้งไปตามพื้นกลิ้งผ่านป่าผ่านสวนดอกไม้แล้วกลิ้งลงจากเนิน สุดท้ายมันก็กลิ้งเข้าไปในรังเป็ด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ กลิ้งลงจากที่สูงลงมาที่ต่ำนี่เข้าไปอยู่ในรังเป็ด ถือว่าเป็นธรรมดามันฟุกเข้าไปอยู่ตรงนั้นเฉยๆ แต่ตรงนี้สิครับ เหตุที่ทำให้เกิดเป็นนิทานเนี่ย เพราะแม่เป็ดไม่เห็นถึงความผิดปกตินี่แหละครับ คือเรื่องผิดปกติของเรื่องนี้ ถูกไหมฮะ ถ้าแม่เป็ดเห็นถึงความผิดปกติ เลยเขี่ยไข่ฟองนี้ออกจากรัง เรื่องเกิดไหม เห็นไหมครับ จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่ทำให้เกิดนิทานขึ้นมา แล้วคนแต่งอาจหาญมาก จริงๆแล้วจระเข้ เป็ดนี่เป็นอาหารของจระเข้ ถูกไหมครับ แต่เขาเอาอาหาร เอาตัวอาหารนี่แหละคือเป็ดมาเลี้ยงจระเข้ ขัดแย้งกันตลอดเลย เด็กจะรู้สึกลุ้นตลอดเลย แต่เรื่องนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ มาเรื่องนี้จะสาธิตการใช้ชีนะครับ เรื่องนี้เด็กชอบมาก ดูเหมือนธรรมดาในสายตาของผู้ใหญ่นะครับ แต่ผมไปเล่าแล้วเด็กขอฟังแล้วฟังอีก เด็กอนุบาล2นะ มันมีอะไรที่ไปสนองจริงแล้วอาจารย์ แม้แต่พวกเราเนาะพูดง่ายๆถ้าพูดเรื่อง ลามกนิดนึงเนี่ยสองแง่สองง่ามเราจะสนุกไหมครับมันก็สนุกนิดหน่อยเนาะใช่ไหมไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเด็กก็เหมือนกันถ้าพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นความลับเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าสนุกนะครับมันก็สนุกก็คือไม่ธรรมดาพูดเรื่องแขนเรื่องขาก็ธรรมดาแต่พูดเรื่องจูเรื่องจิ๋มก็รู้สึกว่า มันขึ้นมาแฮะใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันอาจารย์ดูนะครับเรื่อง ฉี่อันนี้เป็นหางของใครครับ สิงโตทำไมรู้ว่าเป็นสิงโต ปึ๊บนะครับเป็นสิงโตจริงๆด้วยคนที่เขียนเรื่องนี้ชื่อโอตะอึมเมะก็แสดงว่าเป็นคน ไทยนี่แหละแกได้จริตไปตั้งชื่อตัวเองเป็นชื่อเล่นชื่อโอ๊ตไปตั้งชื่อเป็นโอตะอย่างนี้นะครับ ถ้าใครชื่อพิมพ์ก็ตั้งชื่อเป็นพีมะไปนะ เป็นญี่ปุ่นนะครับ ช้างตัวใหญ่คุณบิดามือออกจากฉี่ช้างก่อนดีกว่าเห็นไหมเมื่อกี้โดนฉี่ช้างเลยช้างตัวใหญ่ฉี่เยอะเลอะเทอะ ยีราฟก้มคอฉี่ แพนด้ายืนยกขาฉี่ กระต่ายแอบฉี่หลังพุ่มไม้ แอบฉี่ต้องฉี่เบาๆด้วยนะลิงฉี่บนต้นไม้ เต่าทองไม่ต้องฉี่จริงไหมครับ ต้องจะสัตว์ทุกตัวต้องฉี่ทั้งนั้นแหละครับ บางทีเมฆก็ฉี่ ใช่ไหม วันนี้เมฆฉี่ไหมครับฉี่แต่ฝนตกต่างหากล่ะ เด็กดีไม่ฉี่ในสระว่ายน้ำอ้าวใครเคยฉี่ในสระว่ายน้ำบ้างยกมือขึ้นครับอาจารย์ สารภาพมาเลยกล้าสารภาพมาเลย เด็กผู้ชายยืนฉี่เอาใครยืนฉี่ยกมือขึ้น ไม่ยกแสดงว่านั่งฉี่ เด็กผู้หญิงนั่งฉี่เอาใครนั่งฉี่ยกมือขึ้น น่าดีมากนะครับปลาฉี่ในน้ำเราจึงมองไม่เห็น ปลาหมึกพ่นหมึกไม่ใช่ฉี่ เราดื่มน้ำเข้าไป เราก็ต้องฉี่ กลั้นฉี่เอาไว้ไม่ดีเด็กดีอย่าลืมฉี่ก่อนนอนเอามาฉี่พร้อมกันดีกว่า1 2 3จบ ปรบมือให้ฉี่ด้วยนะครับ แค่นิดเดียวเนาะอาจารย์ขยับหนังสือนิดเดียวนะครับก็ทำให้ความรู้สึกมันสนุกละใช่ไหมครับยกขาฉี่ ยืนฉี่แค่นี้เองนะครับแทนที่เราจะอยู่เฉยๆใช่ไหมครับเด็กชอบตรงไหนอาจารย์ลองวิเคราะห์นิดหนึ่งสิ
ตอนเสียงฉี่
ฮะ
ตอนทำเสียงฉี่
ต้องทำเสียงฉี่ด้วยตอนได้เห็นท่าทางฉี่ของสัตว์ต่างๆแถมหน้านี้นะครับเด็กโอ้ยเด็กสะใจกันมากเลย อาจารย์ดูนะครับหน้านี้เด็กก็ชอบเด็กดีเด็กดีไม่ฉี่ในสระว่ายน้ำโอ้ยกรี๊ดกราดกันทั้งห้องเลยนะครับ จริงแล้วฉี่กันเยอะนะเด็กฉี่ ผมไม่อยากไป ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำกับเด็กๆกลัวฉี่เข้าปาก นี่ครับอาจารย์ดูนะครับ เราดื่มน้ำเข้าไปเราก็ต้อง โอ้เด็กสะใจมากหน้านี้เพราะว่าเขาคนวาดเนี่ยวาดเต็มที่เลยดูที่ฉี่พุ่งมาเลยนะครับ อาจารย์ก็ดูแค่ ฉี่กับสีมันนะครับไม่ต้องไปดูต้นตอที่มันออกมาคงไม่ขนาดนั้นนะครับ
เอาสีคืนพี่เขาสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมพี่เขามีพี่เขามี
พี่เขามีสี
เออของเราไม่มี
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไประบายที่บ้านนะบ้าง
บอกว่าที่เหลาอยู่ใต้กล่อง
ถ้า เด็กๆได้รับแผ่นนี้ได้รับแจกแผ่นนี้
พี่คะ
ซึ่งคุณครูก็ควรจะแจกไปแบบนี้แหละ นะ เด็กๆจะไปทำอะไรครับ
ระบายสีค่ะ
ระบายสีจบนะ แต่ถ้าคุณครูจะไปทำให้มันมีความซับซ้อนมากกว่านี้ก็คือทำเป็นสื่อของเรานะก็ใช้แผ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ แต่ทำอย่างไรก็คือพับ นะพับด้านล่างขึ้นมาปิดปากคุณฟอง
อืม
ใต้จมูกนะ ใต้จมูก ข้างๆหูคุณฟองจะมีขีดอยู่ตรงนี้ ปิดปากเอาไว้เลย แล้วคุณครูยังเห็นหน้าของคุณฟองไหม
เห็น
เห็นอยู่ลางๆใช่ไหมครับ
วาด
เราวาดหน้าคุณฟองแต่ว่าเว้นปากเอาไว้ก่อน วาดซ้ำรอยเดิม
อ๋อว่าซ้ำรอยเดิมเห็นอยู่เห็นอยู่
เป็นหน้าคุณฟองเห็นไหม หน้าเดียวกัน วาดให้รู้สึกเหมือนกับว่า คุณฟองที่เราเห็นเนี่ยหน้าเดิมตัวเดิม นะแต่ปากยังไม่ต้องเติม มีแขนขึ้นมา แต่ผมจะเว้นเอาไว้ก่อนยังไม่วาดว่าคุณฟองถืออะไร แผ่นที่เด็กๆได้ไปแผ่นที่คุณครูได้ไปคุณฟองยิ้มนะฟันเต็มปาก แต่ปากที่เราจะเติมไปใหม่นะก็วาดเป็นเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ โค้งคว่ำ เห็นไหม ถ้าดูแค่ปากเนี่ยอารมณ์เปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
อารมณ์เปลี่ยนไปนะเดิมอารมณ์ดีพอเปลี่ยนไปปุ๊บอารมณ์ ชักไม่ดีแล้วนะ แล้วฟันแทนที่จะเติมให้เต็มปาก เราก็เติม ให้ มีเว้นเอาไว้บ้าง เว้นฟันเอาไว้นะ VENT เว้น ถ้าอ่านเป็นฝรั่งเศสก็จะออกเสียงวอง นี้พอฝรั่งเศสไปลาวก็เลยบอกว่าแขววอง ก็คือฟันเว้น <laughs> เลือกเอานะ เลือกเอาว่าจะเชื่อตรงไหน <laughs> ไอ้แบบนี้แหละที่ทำให้พูดอะไรแล้วใครไม่เชื่อ
หรือว่าพูดเล่นพูดจริงใช่ไหมคะ
กระตุ้นให้ไปหาข้อมูล จริงๆเอาเอง มีฟันหลอด้วย ฟันเป็นจุดด้วย แล้วทีนี้ เราจะถืออะไรล่ะ ในเมื่อฟันหลอแล้ว
ถือลูกอม
ถืออมยิ้ม มือหนึ่งถือกระป๋อง ที่มีสัญลักษณ์คล้ายๆกับน้ำอัดลม เปิดฝาออกมา ฟูด้วย ให้มีลักษณะฟูออกมานะครับ ฟูออกมา เป็นเพราะว่าคุณฟองชอบกิน ลูกอมนะบางครั้งชอบกินลูกอมชอบกินอมยิ้ม หรือบางครั้งก็ดื่มน้ำอัดลม ทีนี้ทำแผ่นนี้เนี่ยเป็นสื่อสำหรับเราเพื่อที่จะเอามาพูดคุยกับเด็กว่าเห็นไหมคุณฟองฟันหลอ อะไรทำให้ฟันหลอได้บ้างเพราะอะไรลอง ถาม และให้เด็กๆตอบ กินลูกอม อมยิ้มทำให้ฟันหลอทันทีหรือเปล่าครับ ไม่ใช่หลอทันทีใช่ไหมจะเป็นน้ำตาลนะค้างอยู่ในซอกฟันทำให้ฟันผุมีแบคทีเรียทำให้กัดกินทำให้ฟันผุ พอผุมากๆเข้าไปหาหมอคุณหมอก็จับถอนฟันเลย ดื่มน้ำอัดลมมากๆดื่มปุ๊บก็ไม่ได้หลอปั๊บ แต่ถ้าดื่มบ่อยๆดื่มมากๆเข้า น้ำอัดลมก็จะไปทำให้เคลือบฟันบางลงบางลงใช่ไหม ฟันก็จะเปราะง่ายผุง่ายไปหาหมอหมอก็จับถอนฟัน ไม่ใช่เพราะอาหารอย่างเดียวไม่ใช่เพราะขนมอย่างเดียวอะไรทำให้ฟันหลอได้อีก ถามเพื่อให้เด็กคิดนะเราก็จะได้นึกถึงพฤติกรรมที่เขาควรจะทำหรือไม่ควรทำอย่างเช่นถ้าเด็กๆเล่นกันเอ๊ะเล่นกันทำให้ฟันหลอได้ไหม วิ่งเล่นทำให้ฟันหลอได้ไหม
ได้ถ้าไม่ระวัง
เด็กก็จะงงถ้าไม่ระวังวิ่งชนกันใช่ไหมโครมหรือว่าหกล้ม หน้ากระแทกพื้น เด็กๆก็สยดสยองเลยหน้ากระแทกพื้นฟันหักฟันหลออยู่เฉยๆฟันหลอได้ไหม ได้ทำไมล่ะ ฮะ
ไม่แปรงฟัน
ฟันมันหมดอายุใช่ไหม <laughs> ฟันชุดแรกหลุดไปนะเพราะว่าเด็กๆมีฟันน้ำนมใช่ไหมเด็กเล็กๆอ่ะถ้าฟันน้ำนมหลุดเด็กๆไม่ต้องตกใจเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีฟันแท้เกิดขึ้นมานะอยู่เฉยๆฟันก็หลุดได้นอนตื่นขึ้นมาฟันหายไปแล้ว เราเก็บคุณฟองแล้วก็ใช้เอกสารแผ่นสุดท้าย